สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กันกับช่องเด็กชายบอสอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำวิธีการเขียนหน้า login form นะครับ ด้วยภาษา PHP นะครับ เชื่อมต่อกันกับ MySQL นั่นเองนะครับ ซึ่งใน MySQL ตัวนี้หลายๆคนอาจจะใช้เป็น PHP My Workbench ใช่ไหมเอ้ย PHP Workbench ใช่ไหมครับ ผมจะสับสนละอ่ากับหลายๆคนอาจจะใช้เป็น PHP MyAdmin นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพามาแนะนำ PHP MyAdmin กันนะครับ ไปไปเราไปดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ ก่อนอื่นผู้ชมครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าเจ้าตัวฐานข้อมูลเนี่ยนะครับ มันมันก็คือมันมีได้หลากหลายรูปแบบ แต่ผมจะใช้ MySQL นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ PHP MyAdmin แล้วเชื่อมต่อส่งกลับมาที่ภาษา PHP ซึ่งเป็นหน้าบ้านของเราอีกทีนึงนะครับ คือต้องทำความเข้าใจก่อน อ่า อันนี้คือหน้าบ้านนะครับ กลุ่มก้อนนี้คือหน้าบ้านคือ เอ่อ ตัว PHP My อ่า admin เนี่ย มันเป็นหลังบ้านนะครับ ส่วนภาษา PHP เราจะเขียนมันคือหน้าบ้านนะครับ แล้วเราจะเชื่อมต่อกับ PHP MyAdmin ซึ่งเป็นหลังบ้านอีกทีหนึ่งในการในการ connect เข้ากับฐานข้อมูลหรือว่า database นั่นเองนะครับ โอเค เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ อย่างแรกนะคุณผู้ชม ผมจะใช้เจ้าตัว login form ตัวนี้นะครับ เมื่อผมทำการกรอก username password ออกไปนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ ผมกรอกไปว่าเอ่อ admin นะครับ แล้วผมก็กรอก password ไปว่า admin หนึ่งสองสาม แบบนี้นะครับอ่าเมื่อเรากรอก password username password ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไปเข้าสู่ขั้นตอนวิธีการในการส่งข้อมูลไปที่หลังบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่งการส่งข้อมูลกลับไปหลังบ้านนี้นะครับ มันก็คือการที่ภาษา PHP นะครับ ใช้คำสั่ง run method ที่เรียกว่า post นั่นเองครับ method post เนี่ยเป็นยังไงนะครับ method post เนี่ยนะครับคำว่า post เนี่ยเราก็เราก็เราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่ามันคืออะไรนะครับ มันก็คือการ post อย่างเช่นเวลาเราเล่นโซเชียลอะครับ เราก็จะมีการอ่าอย่างเช่นเราเล่น Facebook ใช่ไหม มันก็จะแบบมีการโพสต์ได้นะครับ เช่นผมอาจจะกดโพสต์ไปนะครับ มันก็จะโพสต์ลงไปที่เจ้าตัวของอ่า Facebook ใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ method post ในที่นี้นะครับ มันก็คือการที่ว่าอ่าเมื่อเราทำการสั่งอ่าใส่ใส่รายละเอียดลงไปในฟอร์มแล้วนะครับ มันก็จะทำการโพสต์นะครับ ลงไปที่เจ้าตัวของหลังบ้านนั่นเองครับ มันหลักการเดียวกับการโพสต์ลง Facebook เลยนะครับ อันนี้มันคุณผู้ชมอาจจะบอกว่า อ้าว มันก็หลักการเดียวกันนี่นานะครับ มันไม่เห็นจะยากอะไรจริงๆแล้วนะครับ มันมีโค้ดเบื้องหลังอยู่นะครับในการโพสต์ตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคคุณผู้ชมเมื่อเราเข้าใจหลักการกันแล้วนะครับ ว่าเอ่อเจ้าตัวของ PHP MyAdmin เนี่ยมันอยู่เป็นหลังบ้านใช่ไหมนะครับ แล้วก็มาเจ้าตัว MySQL ก็อยู่ใน PHP MyAdmin แล้วเดี๋ยวนี้มันก็เชื่อมต่อกลับไปหน้าบ้านที่ตัวของ ภาษา PHP ที่เราเขียนเอาไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมเมื่อเราเข้าใจตรงส่วนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ไป โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมได้ทำการเข้ามาที่โฟลเดอร์ php login ในหน้า desktop ผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเปิด V S Code ขึ้นมานะครับ เอ่อแล้วก็เข้าไปที่เลือกโฟลเดอร์นะครับในที่ผมเลือกไว้ที่หน้า desktop ของตัวผมเองเนาะ ซึ่งก็คือ php myadmin ตัวนี้นะครับ นี่เป็น php myadmin นะครับ เอ่อไม่ใช่ดิ เป็น เป็น index dot php นะครับ ผมเริ่มจะเบลอละ โอเคนะครับ เบลอตั้งแต่ต้นคลิปเลยผมเนี่ย ก็เมื่อเราทำการเข้าถึงนะครับไฟล์เอ่อไฟล์เอ่อ index dot php ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า php login นะครับ ทีแรกทีนี้นะครับ ผมจะเขียนคำสั่งที่เป็น syntax ของ PHP เขานะครับ ผมก็จะทำการนะครับใส่นะครับ ผมจะทำการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลก่อนอันดับแรกนะครับ ฐานข้อมูลที่ผมใช้นะก็คือ php myadmin อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกใช่ไหมครับ ครับนี่ก็คือ php myadmin ของผมเองนะครับ ซึ่งเอ่อผมได้ทำการสร้างนะครับ database เอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดสร้างเลยนะครับ จะสร้างเลย ผมจะสร้างเลยนะครับผมก็จะสร้างชื่อว่า php login แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการต่อเดี๋ยวนะครับ php login แบบนี้นะครับ แล้วก็กด create แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ table name ตัวนี้นะครับ ผมจะเลือกไปที่ผมจะใส่ไปว่า user แล้วกันนะครับ user เติม s ด้วยนะครับ เพราะมีหลายคนนะครับ ดูหรือว่าถ้าถ้ามีผมคนเดียวก็เออไม่ต้องไม่ต้องใส่ s ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้กดเอ่อตอนนี้ number of column คืออะไรนะครับ ก็คือว่าเออเวลาเออมันมันจะมีกี่คอลัมน์ในฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมมีเอาสักสี่คอลัมน์นะครับ คอลัมน์แรกก็คือเป็น เอ่อหรือมีสักสองคอลัมน์ก็ได้นะครับ ก็คืออีเมลกับ password นะครับ แล้วก็กด create ครับ ทีนี้จาก integer ตัวนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น text ครับ ก็คือเป็นอีเมลใช่ไหม หรือใครจะใช้เป็นวาชาก็ได้แต่วาชา มันต้องกำหนด เอ่อ หลัก range นะครับ เอ่อ ซึ่ง ซึ่งมันจะยุ่งยากเป็นนิดนึงสำหรับผม ผมก็จะใช้ text พอนะครับ จะได้ไม่ต้องมากำหนดตรง value ตรง ตรง range and value ตัวนี้นะครับ text ตัวนี้นะครับ ผมจะใส่ไปว่าอีเมลนะครับ แล้วก็ตอนนี้เลือกเป็น text เหมือนกันนะครับ ใส่คอลัมน์ไปว่า password นั่นเองนะครับ password แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเอ่อ save ได้เลยครับ เมื่อ save แล้วนะครับ มันจะมาโผล่ที่ตรงนี้นะครับ โผล่อย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จสิ้นพิธีแล้วในการสร้าง database นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็จะกลับไปที่ V S Code ครับ V S Code ของผมเองนะครับ ผมจะทำการนะครับวางโค้ดนะครับ เดี๋ยวโค้ดตัวนี้คุณผู้ชมครับ สามารถไปหาได้ที่เว็บ ดับเบิลยู เอฟ สาม อ่า ดับเบิลยู สาม School ได้เลยนะครับ ซึ่งเขาจะมีตัวเนี้ยนะครับ มีโค้ดให้นะครับ เป็น เป็นโค้ดในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ ผมจะก๊อปมาเลย นี่นะครับ ผมจะก๊อปไปที่ตัวนี้ ตัวนี้พอนะครับ แล้วก็ copy มา อ่า มันจะ ถ้า ถ้าเกิด อันนี้ก็คือคำสั่งเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะครับ ผมจะเปิด V S Code ขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำการวางนะครับ server name ก็คือ localhost นะครับ username นะครับ username ก็คือ username ผมจะใส่เป็น root นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใคร ปกติมันจะเป็น root อยู่แล้วใช่ไหมนะครับ แต่ว่าอยู่ตรง password ตัวนี้นะครับ password เข้าฐานข้อมูลอ่ะ ตรงนี้ถ้าใครใช้ XAMPP นะครับ มันจะไม่มี password นะครับ สามารถเปลี่ยนเอ่อลบได้เลย แต่ถ้าใครมี password เอ่อ ก็ก็ใส่ไป แต่ถ้าใครไม่มี password ก็ปล่อยว่างๆไว้แบบนี้นะครับ ส่วน db name นะครับ ผมจะสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมานะครับ เอ่อ ใส่ dollar sign แล้วก็ db name นะครับ เอ่อ ใส่ไปว่า อะไรดีนะครับ อาจจะใส่ไปว่า ก็ตามก็ตามที่เราเอ่อใส่ไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเอ่อตรงตรงฐานข้อมูลเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ปิดปิดด้วยเครื่องหมายตัวนี้นะครับ ทีนี้คุณผู้ชมครับ ผมจะทำการคอมมาตัวนี้มาแล้วก็เอาตัวแปร db name ตัวนี้นะครับ ไปใส่ครับ ใส่ให้เรียบร้อยปึ๊บเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ db name ตัวนี้ก็จะเสร็จละในการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราเราจะเราจะลองเช็คก็ได้นะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมคิดว่ามันน่าจะได้ละเพราะฉะนั้นจะไม่ไม่ไม่เช็คแล้วกันนะครับ ทีนี้คุณผู้ชม เมื่อเสร็จแล้วตัวนี้นะครับ ผมจะสร้าง เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมานะครับ doctype อันนี้ผมจะไม่เขียน ซี เอส เอส นะ เพราะว่ามันจะเสียเวลานิดนึงนะครับ ผมจะใส่ผมจะเขียนแค่ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ หรือว่าผมจะไปเอา template มาก็ได้ เดี๋ยวผมเปิด Safari แป๊บนึง โอเคนะครับคุณผู้ชมครับ ในที่นี้นะครับ ผมก็ได้ทำการมาที่เว็บเว็บของ เอ็ม ดี bootstrap ดอท คอม นะครับ ซึ่งจะเป็น template ตัวนี้นะครับ template ตัวนี้เลยแบบนี้นะครับแบบนี้ ซึ่งผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็น template ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันมาจากตัวตัว Bootstrap นั่นเองนะครับ ก็เราจะไปเราจะไปที่ show code ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะทำไมยังไม่มาเองโอเค มันจะยังไม่มาแฮะเออผมอาจจะลองตัวนี้ก็ได้นะครับอ่าทีนี้ตอนนี้กลับมาแฮะ มันกลับมานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อ ขออนุญาตหาอันบนสุดก่อนนะครับ นี่ basic example โอเค มาแล้วนะครับ ทีนี้ผมทำการกดปุ่ม copy ตัวนี้มาเลยนะครับ แล้วก็ โอเค นะครับ เสร็จ เสร็จแล้วนะครับ copy มา เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นผมจะทำการนะครับ เปิด วี เอส Code ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอ่อ จากนั้นนะครับ ต้องบอกแค่ เอช ที เอ็ม แอล ตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็ใส่ เอช ที เอ็ม แอล ไปเลยจ้า แล้วก็อาจจะวางอันนี้ เอ่อ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ head ด้วยนะครับ head ผมก็จะอาจจะใส่เป็น อันนี้ head head เป็น title login พี เอช พี นะครับ แล้วก็ใส่ไปไปที่ body นะครับ body แล้วก็ เอ่อ จากนั้นนะครับทำการวางครับ ผมจะทำการ เอ่อ format document หนึ่งครั้งนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ทีนี้ผู้ชมครับ เอ่อ เมื่อทำการทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เอ่อเราต้องมากำหนด เรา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 ต้องมีเอ่อ Bootstrap ด้วยนะครับ ผมก็จะไปที่ไปหาใน อาจจะไปหาใน Google ก็ได้ว่า Bootstrap ซี ดี เอ็น นะครับ อ่าฮะ ก็คือว่าให้เรามาที่หน้าของ Bootstrap เขานะครับ แล้วก็แล้วก็เนี่ยนะครับ มันจะมี ซี ดี เอ็น ตัวนี้อยู่ก็คือ ซี เอส เอส นะครับ ผมทำการกดกด copy มาเลยแล้วก็เปิด วี เอส Code ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับผู้ชมครับ ไปที่ตรง head นะครับ แล้วไปเอ่อเดี๋ยวนะครับ สักครู่นะ ไปที่ตรง head นะครับ head แล้วก็ทำการวางนั่นเองนะครับ โอเค มันมาละ ทีนี้คุณผู้ชมครับ เอ่อเสร็จแล้วจากนั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นไปก็ทำการ copy C เอ่อ เมื่อเรา copy ซี เอส เอส มาแล้วนะครับ ให้เราทำการ copy เจ เอส มาด้วยนะครับ ผมก็ format document หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เสร็จแล้วคุณผู้ชม เอ่อ ให้เรานะครับ ตัวนี้ผมอาจจะทำการลบตัวนี้ไปก่อนเลยก็ได้นะครับ ก็คือว่าลบลบตรง register ตัวนี้นะครับ เพราะผมเพราะวันนี้ผมจะไม่พาทำ register นะครับ ผมจะมาทำแค่ login พอนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะไปที่ localhost ครับ ครับ ก็โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะเปิด XAMPP ขึ้นมานะครับ ซึ่งผมได้ทำการเปิด XAMPP แล้วนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมครับ ผมจะไปที่ localhost เลยนะครับอ่าฮะ นี่นะครับ เป็น localhost ของผมนะครับ ที่ก็คือ php login นั่นเองนะครับ เออเดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้น วันนี้เครื่องหมาย beta มาได้ไงเอ่ย มันมีตัวนี้มาได้ยังไงครับเนี่ยนะ มันไม่น่าจะมีมานะ ผมลองดูก่อนแล้วกันนะครับ มันไม่น่ามีนะ มันจะมีปัญหาแล้วเลยอันเนี้ย เดี๋ยวจากสักครู่นะผู้ชม เครื่องหมายนี้มาได้ไงเอ่ย เดี๋ยวผมเช็คแป๊บหนึ่งอ๋อนี่ไง เดี๋ยวนะ มันผมจะเจอละ มันผมจะเจอละ อ่ะ นี่ตัวนี้นะครับ ผมไปกดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไหน <laughs> มันก็เลยมานะครับ โอเค โอเค ทีนี้คุณผู้ชม เมื่อเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ เสร็จสิ้นแล้ว ผมก็จะได้หน้า login form มาประมาณนี้นะครับ ผม refresh อีกครั้งหนึ่งก่อน เมื่อ refresh แล้วได้หน้า login form แบบนี้นะครับ เอ่อ ทีนี้ผมลบอันนี้ออกก็ได้นะครับ ลบอันไอตัวตัวของ อันนี้ออกดีกว่า ตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้ forgot password ตัวเนี้ย forgot password ตัวนี้ลบออกไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค โอเค นะครับ โอเค โอเค นะครับ เรียบร้อย อ๋อ เด้งมาอย่างนี้เฉย โอเค เสร็จแล้วนะครับ แล้วผมลอง refresh ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ถ้าเรากด ถ้าผมกดปุ่ม sign in ไป มันจะเป็นยังไงนะ ผมมาแก้โค้ดก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งนะ button ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ type นะครับ อันนี้เห็นไหมฮะ มันคือ form ใช่ไหม ผมจะใช้ type ของ button นะครับ ให้เป็น Submit นะครับ button type จะเป็น submit นะครับ แล้วส่วน form นะครับ ผมจะให้ action นะครับ ผมก็จะสร้างใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วเลือกไปที่ login dot php นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้คุณผู้ชม ผมจะไปกลับไปที่ index ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการ form นี้นะครับ form ก็คือ method จะให้มันเป็น post นั่นเองนะครับ post แล้วก็เอ่อเมื่อทำการส่งข้อมูลไปแล้วนะครับ ก็คือ action นะครับ action เท่ากับ login dot php ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอ่อ ทีนี้นะครับผู้ชมนะครับ เอ่อ เสร็จตรงนี้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับผู้ชม การไปที่ login ครับ นี่นะครับคือการเสร็จสิ้นหน้าหลังอ่าหน้าหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไปเขียนหลังบ้านเลยนะครับ ผมก็ทำการเอ่อใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการวางไปครับ php ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไป copy ตัวนี้มานะครับ copy มาเลยนะครับ copy ครับ แล้วก็มาวางครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมนะครับ เห็นอะไรไหมฮะนะครับ ก็หลังจากตรงนี้นะครับหลังจากตรงนี้ปุ๊บ ผมจะทำการใช้นะครับเจ้าตัวของ session นะครับ session เข้ามานะครับ ในการจัดเก็บอันนี้นะครับ session นะครับเมื่อใช้ session นะครับ ผมจะใส่ session ว่า login นะครับ login session ตัวนี้นะครับ session login นะครับ session เดี๋ยวนะฮะ session session start login มีได้ปะวะต้องมี session ตัวนี้ก่อน ขอขออภัยด้วยนะครับ ผมลืมใส่ session โอเค แล้วก็ใส่ login ไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว เอออือฮึอือฮึอือฮึไปนี้ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ต้องมาต้องมาก่อนนี้สิ เดี๋ยวนะ ต้องใส่ไปตรงนี้เลย session start ปึ๊บ อ่า แล้วทีนี้ครับคุณผู้ชม เมื่อเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการ select ครับคุณผู้ชม ผมจะใช้คำสั่ง เอส คิว แอล นะครับ ผมก็จะเข้ามาแล้วก็ เอส คิว แอล นะครับ เท่ากับเอ่อ my MySQL นะครับ MySQLi นะครับ MySQLi เอส คิว แอล ไอ นะครับ underscore นะครับ แล้วก็ query นะครับ เอส คิว แอล underscore query กับอะไรเอ่ยนะครับเท่ากับว่า select ใช่ไหมเนี่ย query เอส คิว แอล ไอ query นะครับ query อ่า Con ครับ con ตัวนี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ select star นะครับ select star ทำการ select star แบบนี้นะครับ star อยู่ไหนเอ่ย star อยู่นี่ select star from ครับ ก็ select star นะครับ from อะไรนะครับ select star from เดี๋ยวนะ ผมขอกลับไปที่ database แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ได้ละนะครับ select star from user ก็คือที่เราใช้ database ไปเมื่อกี้ใช่ไหม user นะครับ อะไรครับ where เนี่ยผมจะเริ่มใช้คำสั่ง where ละนะครับ where นะครับ where แล้วทีนี้ครับ ก่อนหน้านี้ผมจะใช้ dollar sign อ่า ใช้คำสั่งอันนี้ครับ post เอ่อ email เท่ากับ dollar sign post อีเมลนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใส่ name ตรงนี้นิดนึงนะครับ name ตรงนี้ โอเค name email นะครับ แล้วก็ copy มา อืม แล้วก็วางนี้ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ อันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น password ปุ๊บ แล้วก็ทีนี้ครับผู้ชมไปที่ login dot php นะครับ where อันนี้ อ่ะ มาอันนี้ละนะครับปุ๊บ ผมทำการ copy ตัวนี้มา ปึ๊บ นะครับ แล้วก็วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ password ไป ใส่ไปว่า password password นะครับ password password แล้วก็ copy มา ครับอ่ะแล้วก็วางแบบนี้นะครับ แล้วก็จะก๊อปตัวแปรนี้มาเลย where นะครับ email เอ๊ะ ใช้อีเมลเปล่าใช้อีเมลหรือเปล่า โอเค อีเมลนะครับ อีเมลจริงๆด้วย โอเค where email นะครับ where email เท่ากับนะเอ่อ where email นะครับ เท่ากับ อีเมลแบบนี้นะครับ แล้วก็ password เท่ากับ password แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับผม นี้ครับก็ใช้คำสั่งนี้ครับ result นะครับ result result นะครับ result เท่ากับ mysql i นะครับเอ่อ underscore query โอเคขอขอขอไปด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องเป็นอันนี้ นี่ อ่ะฮะ แล้วก็ con นะครับ con แล้วก็ เอส คิว แอล แบบนี้ เรียบร้อยนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับผม เอ่อ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อผมก็จะให้มันมีการเช็คก่อนนะครับ ตัวนี้ เอ่อ ตัวของตัวนี้นะครับ เอส คิว แอล ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ครับผม if นะครับ ผมจะใช้ใช้คำสั่ง if เข้ามาช่วยด้วยนะครับ เอ่อ if ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมจะใช้ while ก่อนนะครับ while num row sqli num row result นะครับ result นี้นะครับ จะให้มันทำการครับ if ครับผม if เราจะล็อกนี้นิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับ if is set session login นะครับ โอเค session ผมจะให้มันเก็บไว้ใน session จะเอา session นี้ออกไปก่อน session ก็เก็บไป session login ใส่ตัวนี้ให้เป็นเจ้าตัวตรงไหนนี้ เรียบร้อยนะครับ session login มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผม if isset ตัวนี้เมื่อมีการ login ผ่าน session นะครับ session เป็น login แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ header นะครับ header location ครับเท่ากับอะไรเอ่ย header header นะครับ location เท่ากับ welcome dot php ครับ welcome dot php ตัวนี้ขออภัยด้วยไฟล์ผิดไฟล์ผิดนะครับ ชื่อไฟล์ผิด welcome dot php โอเค เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยนี่มี error อะไรเนี่ย welcome dot php ครับ เอ๊ะ ไม่น่ามี error นะ อ๋อ เหมือน syntax จะผิดนะครับ ขออภัยด้วย ต้องแบบนี้สิ ต้องแบบนี้สิ โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเค เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะทำให้คุณผู้ชมได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ นี่ก็เลยเวลาการถ่ายทำมาพอสมควรเลยนะครับ เวลาการถ่ายทำก็ เอ่อ ก็ เรียกได้ว่ามาผมก็เล่นเอาซะเหนื่อยเลยนะครับ โอเค วันนี้ขอขอบคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ